A-Block Net Series ยกระดับครัวไทยด้วยบล็อกช่องลมมุ้งลวดสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ สวัสดีค่ะทุกคนอยากทำให้ครัวไทยของคุณดูน่าอยู่ยิ่งขึ้นไหมคะ A-Block มีคำตอบให้คุณแล้วค่ะ A-Block แนะนำ Net Series บล็อกช่องลมมุ้งลวดสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ที่จะยกระดับครัวไทยของคุณให้สมบูรณ์แบบค่ะทำไม Net Series ถึงเหมาะกับครัวไทย หนึ่ง ทนทานสูง มุ้งลวดสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ แข็งแรง ทนความร้อนและความชื้นในครัวไทยได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ สอง ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมค่ะ ไล่กลิ่นเครื่องแกงน้ำพริกและอาหารไทยรสจัดค่ะ สาม แสงสว่างธรรมชาติ สะดวกในการปรุงอาหารไทยที่ต้องการความพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบ สี่ ป้องกันแมลงได้ดีเลิศ ปกป้องอาหารไทยจากแมลงวันและสัตว์รบกวนอื่นๆค่ะ ห้า ทำความสะอาดง่าย เหมาะกับครัวไทยที่มักจะมีน้ำมันและเครื่องปรุงกระเด็นค่ะ Net Series ช่วยให้การทำอาหารไทยเป็นเรื่องสนุก ไร้กังวลเรื่องกลิ่น ควัน และแมลงค่ะ สนใจยกระดับครัวไทยของคุณ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเรา A-Block นะคะ A-Block Net Series เพราะเข้าใจครัวไทย เราจึงใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อคุณค่ะ